ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนั่นคือได้พระราชทานแนวทางให้มีการสร้างคลองส่งน้ำจากห้วยตึกชูเข้าสู่แปลงเกษตร ที่อยู่โดยรอบศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริปัจจุบันได้ขยายผลต่อยอดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่มีความยั่งยืนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมข้างในกับเกษตรตัวอย่างกันนะคะไปค่ะ27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2543 คือบันทึกเรื่องราวอันทรงคุณค่ายิ่งที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบ่งเบาพระราชภารกิจในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ที่ได้มีพระราชดำริจัดตั้งศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ นั่นคือราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพื้นที่ชายแดนมีความมั่นคง
หวังว่าวันนี้คงมาจะได้ช่วยเขาในด้านของอาชีพ
และด้วยความห่วงใยในปัญหาทุกข์ร้อนเรื่องน้ำในการประกอบอาชีพของราษฎรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการพัฒนาแหล่งน้ำในบริเวณพื้นที่รอบโครงการศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
สร้างเมื่อปี 190 อ่างเก็บน้ำ ห้วยทิชูระบายน้ำสูงสุด 198 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่ว่าเดิมอยู่
ครับ
ทานสปินเวย์มีสปินเวย์
มีครับตรงด้านนี้ครับจะเป็นเลยครับ
พระองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญ
ที่ปล่อยที่ภูสิงห์นี่ปล่อยทางท่อเป็น outlet
น้ำคือชีวิต
เรียก
ลำน้ำเยอะ
น้ำคือปัจจัยน้ำคือต้นทุนในการประกอบอาชีพให้กับราษฎรของพระองค์
เป็นท่อเลยใช่ไหม ปากท่อ
จึงทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทานบริหารจัดการน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูด้วยการสร้างคลองส่งน้ำไปยังพื้นที่เกษตรกรรมของราษฎรพระองค์ทรงใช้เวลาทรงงานหนักอย่างต่อเนื่องจากยามบ่ายจนค่ำต้องทรงงานโดยอาศัยแสงไฟ
ที่ปล่อยไปที่ศูนย์ภูสิงห์นี่ปล่อยทางท่อเป็น
ท่อ
outlet เรียกเป็นเวน
เป็นท่อเลยใช่ไหม
เป็นท่อไปเลยเป็นท่อลอดใต้ตัวเขื่อนไปตรงนั้น
ปากท่อ แต่ลำน้ำเยอะอย่างนี้น้ำ
ผู้จัดการก็
เอามาเพาะที่นี่เลยนะ โตเต็มที่ยัง
และวันนี้ด้วยสายทานแห่งพระมหากรุณาธิคุณ
ก็เกิดการพัฒนาขยายผล
ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลที่ได้พระราชทานแนวทาง
ต่อยอดอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร
ของการบริหารจัดการน้ำ
ลดลง นะครับ
จากต้นทางคืออ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านตะแบงใต้ตำบลห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษด้วยการจัดสร้างคลองส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรม ปัจจุบันสามารถส่งน้ำให้กับราษฎรในพื้นที่2ตำบล คือตำบลห้วยตึกชูและตำบลตะเคียนรามรวมจำนวน 22 หมู่บ้านมีพื้นที่รับน้ำชลประทานกว่า 15,000 ไร่นอกจากราษฎรสามารถทำเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่แล้ว
มีการปลูกมะนาว
ราษฎรยังมีรายได้
กับกล้วยหอมทอง
ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำทำการเพาะพันธุ์ปลาจำหน่ายได้อีกด้วย
ก็มีรายได้ อย่างระหว่างที่มะนาวยังไม่ออก
ในปี 2543 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ได้เสด็จลงมาติดตามงานที่ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์แห่งนี้ พระองค์ได้มีพระราชดำริให้จัดสร้างอ่างเก็บน้ำความจุประมาณ 26 ล้านคิว โดยการ ทำแนวคลองเนี่ยผ่านพื้นที่ทำกินของราษฎร ก็ทำให้ราษฎรเนี่ยสามารถ ต่อยอดมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อยู่ในพื้นที่ใกล้กับศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์นะครับที่ได้รับประโยชน์จากคลองชลประทานผ่านมาตรงพื้นที่ตรงนี้ได้รับน้ำใช้ตลอดทั้งปีแต่ก่อนเคยทำนาอย่างเดียว ตอนนี้ผมปรับมาเป็นขุดบ่อแล้วก็เพาะพันธุ์ลูกปลาจำหน่ายเพื่อให้เกษตรกรซื้อไปเลี้ยงครับผม
ที่สำคัญด้วยพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนอกจากได้ส่งพัฒนาแหล่งน้ำต้นทุนสำคัญในการประกอบอาชีพให้กับเกษตรกรแล้วยังนำไปสู่ความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการร่วมกันถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเกษตรกรรมสาขาต่างๆในรูปแบบของการจัดแปลงสาธิตเกษตรผสมผสานให้เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานของประชาชนและหน่วยงานที่สนใจ ผนึกกำลังสานต่อพระราชดำริเพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมายที่สำคัญนั่นคือ สืบสานพระราชปณิธานจากภูสิงห์สานความดีเพื่อแผ่นดิน
ผมได้นำศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในการปลูกพืชผสมผสานโดยได้รับน้ำจากในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ท่านทรงห่วงใยเกษตรกรในพื้นที่ชีวิตตอนนี้ก็ดีขึ้นครับ
กรมการข้าวได้เข้ามามีส่วนร่วมในศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์ซึ่งแปลงของคุณเกษมศิลป์เนี่ยเราก็จะเน้นให้เขาผลิตข้าวให้ได้คุณภาพ เป็นข้าวที่ปลอดภัยจากสารเคมี เพื่อที่จะพัฒนาให้เขาเนี่ยทำข้าวอินทรีย์ต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็สร้างเป็นต้นแบบขึ้นมา
สุดยอด
วันนี้ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า เส้นทางพระราชกรณียกิจ ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ได้เป็นพลังก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์ให้กับแผ่นดินไทยแล้ว ยังมีโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ คือพระราชปณิธานแน่วแน่ ที่จะทรงปลูกจิตสำนึกให้ปวงชนชาวไทย ได้ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ รวมพลังสร้างกำแพงความดี คาราวานจิตอาสา สังคมไทยต้องเชิดชูคนดี สร้างสังคมเป็นสุข น้อมนำแนวทางศาสตร์พระราชา เป็นหลักชัยใต้ร่มพระบารมี ที่พวกเราปวงชนชาวไทย พร้อมประกาศความมุ่งมั่นทำความดีด้วยหัวใจ พร้อมกันทั้งประเทศ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 65 พรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล สืบสานพระราชปณิธาน ศูนย์รวมความรู้รักสามัคคี ร่วมสร้างพลังความดี เดินตามศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อผืนแผ่นดินไทย ทุกกิจกรรมได้สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรต้นทุน นั่นคือน้ำ ป่า แล้วก็ดินที่อุดมสมบูรณ์ แห่งพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ที่ได้มีพระราชดำริในการพลิกฟื้นผืนดินให้มีความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสตร์แห่งพระราชาองค์ความรู้แห่งชีวิตสวัสดีค่ะ